สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาผ่อต้นอะโวคาโดนะครับท่านผู้ชม ทีแรกผมก็นึกว่าเขาตายแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เมื่อกองฝนตกเมื่อเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับ เขาเริ่มแตกใบแล้วครับ ทีแรกก็คือว่าใบเขาแห้งหมดครับ ทั้งต้นนะครับ ต้นนี้ครับ นี่ต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็ประมาณสัก ผมปลูกมาได้สักประมาณปี๋ 2-3 เดือนนี่แหละครับ ต้นเขาก็สูงประมาณ 2 เมตรแล้วครับ นี่หน้าต๋าเขาเป๋นอย่างนี้ครับ เขาเริ่มแตกใบครับ ตี้จังหวัดน่านนี่อากาศแห้งแล้งมากครับ ปี๋นี้ครับ ฝนตกมาเดือนพฤษภาก็ดีใจ๋ครับ นี่ผ่อต้นนี้ครับ นี่แหมต้นนะครับ ผมปลูกห่างกั๋นประมาณสัก 2 เมตรนะครับ เพื่อหื้อเขาเป๋นเปื้อนกั๋น เขาบังกั๋นครับ ต้นนี้แต่บ่ต๋ายครับ นี่ครับ ต้นนี้เขาเริ่มแตกใบครับ ไปผ่อต้นปุ้นแหมต้นนะครับ อะโวคาโดครับ ต้นนี้สูงมากครับ ประมาณ 3 เมตรนะครับ นี่ครับ ใบของเขา ผมก็เกือบต๋ายนะครับ นี่ครับ หน้าต๋าเขาเป๋นอย่างนี้ครับ ใบแห้งหมดเลยครับ ทั้งต้นแล้วครับ นี่ความสูงเขาประมาณ 3 เมตรแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนลงมาเขาเริ่มแตกยอดอ่อนครับ สังเกตเพราะว่ายอดอ่อนเขาเริ่มแตกครับ เขาถือว่า ปี๋นี้เขารอดต๋ายครับ รอดต๋ายไปปี๋นี้ครับ นี่ผมปลูกข้างๆ ห้วยนะครับ ห้วยแล้งนะครับท่านผู้ชม ถ้าผมไปปลูกบนดอยสูงๆ มันบ่รอดแน่ครับ นี่ผมปลูกข้างห้วยนะครับ อากาศเขายังเป๋นขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็คงจะมาหื้อน้ำต้น นี่ทุเรียนครับ ทุเรียนก็แตกใบแล้ว แตกใบกั๋นหมดแล้วครับ นี่ทุเรียน ทุเรียนปลูกแถวๆ จังหวัดน่านเนี่ย รู้สึกว่า อายุประมาณสักปี๋นี่เขาใหญ่ขนาดนี้ครับ ประมาณ 2 เมตรนี่แหละครับ ผมว่านะครับ เพราะว่าผมเกี่ยวกับน้ำนะครับ น้ำผมหื้อได้บ่หลายครับ เขาก็คงเติบใหญ่ได้เต้าอี้นะครับท่านผู้ชม ผมผ่อสังเกตนะครับ เพราะว่าระบบน้ำของผมก็คือใส่บัวแบบนี้ มาหดแบบนี้ครับ นี่ครับ ใส่แบบนี้ครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลก์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ